ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปรถไฟนะครับ วันนี้เราจะมาขับรถไฟกัน มีคนไหม เราจะขับรถไฟแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เราจะขับรถไฟ มีรถไฟให้เราขับไหม รถไฟอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟดีกว่า ตามก่อน เฮ้ย ทำไมคนมันวิ่งเร็วจังเลย เป็นนารูโตะวะเนี่ย เป็นนินจาปะเนี่ย ไป ตามรถไฟไม่ทันครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารถไฟใหม่ดีกว่า เดี๋ยวรอรถไฟ ไม่ อะไรรถไฟจะมาครับ ขออนุญาตตัดตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟนะครับ สังเกตได้เพื่อนว่าเพื่อนเขาขับอยู่เนาะ ใช่ไหมเพื่อน เก่งมากเพื่อนขับเลยรถไฟ แล้วเรายืนดูเพื่อนอยู่ตรงนี้กันนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรถไฟเร็ว เราควรจะนั่งรถไฟให้มันดีๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปสักรอบหนึ่งก่อนจะปิดคลิปแล้วกัน เนาะ ชันติ โอเคมา อ่านหนังสือพิมพ์รอท่านผู้ชม นี่คือสมมุติว่าเป็นเรานะครับ นั่งรถไฟ เราก็ดูไป อุ้ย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 อันตราย อันตรายครับแบบนี้ โอเค เอาไปก่อนท่านผู้ชม ไม่น่าเล่นเลย อ่านหนังสือพิมพ์ดีกว่าท่านผู้ชม ลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง200ไลค์เอ้ยไม่เอาไม่ ช่องยังไม่ได้ดัง300ก็พออ่ะ ให้ถึง300เดี๋ยวผมมาอัดรถไฟภาค2โอเคตอนนี้เรา มาถึงตรงไหนเนี่ย โอเคเรามา แล้วเรามาอยู่แถวเมืองนะ เห็นไหมท่านผู้ชมเขาจอดมา อุ้ย <laughs> โอ้ยผมตายท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างกับแมปรถไฟนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับผม และอย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจใกล้จะถึง50 ซับแล้ว ก็ช่วยๆกันนะ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยบ๊ายบายครับ